พัฒนาตัวใหม่ แล้วก็เป็นการได้เสิร์ฟอะไรใหม่ๆให้กับแฟนคลับ แฟนลิเกของเราด้วยนะครับ ก็จะได้เห็นอะไรที่มันใหม่มากขึ้นก็
แนวไหนรูปแบบไหนคะที่มีลิเกด้วย
จริงๆก็ตัวซีรีส์เรื่องนี้อะค่ะชื่อว่าเพชรประกายนะคะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแบบว่าเจ้าของคณะก็คือจริงๆเอามาประจากแบบ based true story ของพี่แบงค์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะมาตีแผ่ออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็ปรุงแต่งให้มันสนุกเพิ่มเติมมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะอาจจะได้เห็นหลายๆแบบหลายๆคู่หลายๆรูปแบบใหม่ในการนำเสนอด้วย จริงๆเคยไปดูพี่แบงค์เล่นด้วยแล้วก็จริงๆเคยไปหลังเวทีด้วยจริงๆก่อนหน้านี้เคยมีโปรเจกต์อันหนึ่งที่เราแบบว่าทำร่วมกันอะไรเงี้ยก็ เกี่ยวกับลิเกค่อนข้างเยอะค่ะแล้วพอมาทำโปรเจกต์นี้ก็คิดว่าอาจจะต้องให้พี่แบงค์สอนร้องลิเกหรือว่าไปเล่นลิเกตามพี่แบงค์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในมุมของการ research ยากไหมคะกับการทำงานกับลิเก
จริงๆก็ไม่ได้ยากมากขนาดนั้นเพราะว่าด้วยความที่ว่าลิเกอะค่ะในส่วนของนะตอนนี้มันเปิดกว้างมากๆกับสังคมณตอนนี้อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่ามีข้อมูลน่าศึกษาเยอะแล้วก็เราก็มีแบบผู้เชี่ยวชาญด้วยอย่างพี่แบงค์เนี่ยคอยให้คำแนะนำค่ะ
เออ
ครับ
ฝั่งนู้นก็เป็นทั้งนักแสดงก็เป็นทั้งแบบ เรียกว่าแบบ
เจ้าของค่าย
เจ้าของค่าย
เล่นเป็นตัวเองเลยไหมคะ
แต่ว่าแต่
ก็จะเล่นเป็นตัวเองเลยไหมคือจริงๆแล้วอะครับมันก็ต้องดูจากบทอะไรเงี้ยครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการเล่นซีรีส์เนาะเราถ้าเราได้รับมอบหมายมาให้เป็นนักแสดงแบบบทนั้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องเป็น
ทำกันบ้าน
ใช่ครับทำการบ้านเราต้องเรียนรู้ว่าเอ๊ะจริงๆแล้ว character เนี้ยมันไปในทิศทางไหนแบบไหนเพื่อให้แบบ ให้ story ของเรื่องมันแข็งแรงอะไรเงี้ยครับใช่ก็ต้อง อ่านบทอีกทีหนึ่งครับว่าเป็นยังไงแต่ว่าแน่นอนครับว่ามีเกี่ยวกับลิเกซึ่งมันก็ไม่ได้ไกลจากตัวแบงค์มากเท่าไรไม่ได้ไกลเลยมันก็คือสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยแหละครับแต่ว่าเราจะได้ เดินเรื่องดำเนินเรื่องแบบไหนเล่าเรื่องแบบไหนก็ต้องรอชมกันครับ
มันกลายมาเป็นซีรีส์ของลิเกรู้สึกยังไงบ้างพี่แบงค์มันแบบอีกก้าวหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจครับดีใจกับอาชีพลิเก
อืม
ที่ ไม่มีใครคิดหรอกครับว่าอยู่ดีๆวันหนึ่งจะมีซีรีส์ที่ มีลิเกอยู่ในนั้นด้วยนะครับณตอนนี้มันก็กำลังจะเกิดขึ้นแล้วและแบงก์ก็เชื่อเสมอนะครับว่าการที่เราได้ทำอะไรใหม่ๆโดยที่มีลิเกเข้าไปเนี่ยมันเป็นการต่อยอดได้จริงๆมันเป็นการ ผลักดันให้ลิเก ให้คนได้รู้จักลิเกมากขึ้นในทุกๆกลุ่มอย่างเช่นอย่างซีรีส์เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่น ที่ยังไม่เคยรู้จักลิเกแต่ชอบดูซีรีส์ก็จะได้รู้จักลิเก ผ่านจากซีรีส์เรื่องนี้แหละครับ
ทางนักแสดงเหรอครับ เออ
คาดหวังอยู่แล้วคาดหวังว่าอยากว่าให้มันไปไกลทั่วโลกเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็อย่างน้อยๆก็เป็นการแบบว่าเผยแพร่วัฒนธรรมไทยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
มันต้องปรับให้มันดูเป็นกลางๆให้มันดูแบบเป็นสากลขึ้นด้วยไหมคะหรือว่าอะไรหรือว่าเป็นแบบลิเก original เลย
จริงๆก็มีการปรับให้คนดูเข้าถึงง่ายแล้วก็ยังคงมีความลิเกอยู่ด้วยค่ะ
อ๋อ เจอมา
ครับ ก็ฝากซีรีส์นะครับเรื่อง เพชรประกายนะครับให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับก็เป็นซีรีส์เรื่องใหม่ที่มีลิเกนะครับอยู่ในเรื่องนี้นะครับแล้วก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของแบงค์ด้วยรับรองว่า
ใช่ค่ะ
ทุกคนจะต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนนะครับอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับแล้วก็สามารถชมซีรีส์เรื่องนี้ได้นะครับได้ที่นี่เลยครับครบจบทุกความบันเทิงที่ True Vision Now ครับ
ฝากแม่แม่ด้วยเนาะ
ขอบคุณนะคะฝากด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะอินเสิร์ต
อินเสิร์ตค่ะ
พี่แบงค์พี่ชีวินห้องนี้ หนึ่ง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ศรรามเดี่ยวไหมลูก
ได้ค่ะ
เอาศรรามเดี่ยวมะ
ได้ค่ะ
อ๋อเหรอ เรียนอะไร เอาอย่างด่วนนะลูกเอาไบเบิ้ลมารอแล้วลูกเดี๋ยวงานเริ่มแล้วนะเอาร่วมด้วยช่วยกันนะลูก
ได้เลยค่ะได้เลยได้เลย
แล้วคนละ5 นาที10 นาทีนะลูกขอให้เจริญลูก
โอเคพร้อมค่ะครับ เรามาอยู่ฝั่งนี้ บีมบีมมาทางฝั่งนี้ฝั่ง บีม
ครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
ได้เลยได้เลยได้เลย พี่แบงค์ พร้อมค่ะห้าสี่สามสองอ่ะพี่แบงค์ลิเกออนไลน์
ครับ
MV ปล่อยไปแล้วเมื่อวานเป็นยังไงบ้าง
ปล่อยไปแล้วครับ ก็ ดูจาก feedback แล้วก็คนชอบมากๆเลยครับทั้งเพลงทั้งดนตรีคำร้องแล้วก็
อืม
MV ครับ
เออ
ก็ เป็นอย่างที่เราคิดไว้นะครับว่า
อืม
ทุกคนได้ฟังได้ดูกันแล้วก็ รู้จัก
อ่า
ตัวตนแบงค์แล้วก็รู้จักลิเกมากขึ้นผ่าน MV นี้ครับ
อืมทำงานหนักไหมคะกับพี่วงเดอะรู
โอ้ ทำงานหนักไหมจริงๆแล้วก็ทุกคนตั้งใจหมดเลยครับมันก็เลยมองว่ามันไม่ใช่งานที่หนักแต่ว่าด้วยความที่เราตั้งใจแล้วก็อยากให้งานมันออกมา
อืม
perfect ที่สุดอะครับมันก็เลยเป็นสนุกเสียมากกว่าครับ
อืม อืมซึ่งก็ได้ตาม สิ่งที่เราต้องการ
ใช่ครับ
อืมจะมีอีกไหมคะซิงเกิลต่อๆไปกับทางพี่วิโม
โอ้ยังมีรออยู่ครับ
อืม
ก็เร็วๆนี้ครับจะได้รับฟังกันแบบต่อเนื่องเลยครับ
อืมก็รอติดตามเนาะ
รอติดตามครับแล้วก็ฝากคอนเสิร์ตไว้ด้วยนะครับคอนเสิร์ต
เกียวออนไลน์
ลิเก on Air ตอนซีแน่แม่จ๋าครับ 30 สิงหาคมนี้ครับได้รับชมกันอย่างแน่นอนมาให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆนะครับ
ค่ะ อ่ะล่าสุดพี่แบงค์ช่วยพี่น้องชาวแดนอีสานใต้แบบส่งมอบบริจาค
ครับ ก็ส่งกำลังใจให้กับพี่ๆแนวหน้านะครับ
อ่าฮะ ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ก็ติดตามข่าวอยู่ตลอดเลยครับติดตามข่าวแล้วก็ส่งกำลังใจในทุกๆวันทุกเวลาครับเพราะว่าเราอยากให้ ไม่ เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับอยากให้แบบเฮ้ยมันจบแล้วก็มันผ่านไปได้ด้วยดีโดยที่แบบไม่ต้องมีการสูญเสียอะไรเงี้ยครับแต่ว่ารู้ว่าพี่ๆทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆคือถ้าไม่มีพี่ๆแนวหน้าทุกคนเนี่ย พวกเราน่าจะลำบากกัน
อืม
ใช่ครับงั้นก็เลยทำได้แบบส่งกำลังใจไปให้เพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะไปลงพื้นที่ไปช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยครับก็เลยส่งเป็นกำลังใจไป
อืมพอติดตามข่าวพอมันมีการสูญเสียเราในฐานะที่แบบเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งหดหู่กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมากน้อยขนาดไหนครับพี่แบงค์
เป็นว่าก็น่าจะเหมือนกับทุกๆคนนะครับนะที่
อืม
ได้ดูข่าวแล้วเราก็พอมีการสูญเสียแล้วเราก็รู้สึกเสียใจ ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างพอมันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับ
อืม
คือ พี่ๆทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเอง
อืม
นะครับในหน้าที่เราก็แบบโอ้สดุดีในความกล้าหาญ
อืม
แบงค์มองกลาง
พี่แบงค์มองกล้อง
ครับของพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เสียใจนะครับแต่ทุกคนก็คือ ฮีโร่ของคนไทยทั้งประเทศครับ
อืมอย่างเห็นว่างานของพี่แบงค์ก็ถูกยกเลิกทางแบบทางอีสานใต้
ครับ
มาด้วยเหมือนกัน
ก็มีแค่งานมีงานเดียวครับด้วยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วมันค่อนข้างที่จะแบบเข้มข้นมากๆค่อนข้างที่จะรุนแรงเงี้ยครับ
อืม อืม
บางสถานที่ก็ยังไม่กล้าที่จะจัดงานแบบไม่สะดวกที่จัดงานแต่ว่าเราก็เข้าใจในเหตุการณ์ตรงนี้เข้าใจในเหตุและผลครับก็เลย
อืม เออ
ไม่เป็นไรครับ
อืมตัวพี่แบงค์เองก็เป็นกระบอกเสียงในการแชร์ข้อมูลข่าวสารด้วยเพราะตอนนี้มันมีข่าวสารแบบข้อมูลเท็จต่างๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่แล้วครับ มีข้อมูลภาพวิดีโอที่สร้างจากเอไอ
เออ
อันเนี้ยก็น่ากลัวมากเพราะว่าหลายๆคนก็แบบเข้าใจอะไรผิดๆเชื่ออะไรผิดๆจาก AI ที่แบบสร้างขึ้นมาอย่างเงี้ยครับช่วยกันแชร์ช่วยกันต่างๆแล้วก็รวมถึงมิจฉาชีพที่มีการเปิดบริจาคทั้งๆที่เขาไม่ได้เปิดบริจาคจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นแบบว่ามาฉวยโอกาสตรงนี้
เออ อืม
ในสถานการณ์ที่ทุกๆคนจะต้องแบบ ช่วยกันส่งกำลังใจให้กันเนี่ยครับ
อืม
ก็ต้องคัดกรองข่าวให้ดีอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนเสพข่าวจากพี่ๆสื่อสำนักข่าวที่เราฟังกันอยู่ทุกวันติดตามกันอยู่ทุกวันที่น่าเชื่อถือครับ
อืม เชื่อถือ อืม
อย่างพี่แบงค์เอง
แบงค์เองเป็นยังไงบ้างครับคือแบบว่าพอได้แชร์ข่าวนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยทางฝั่งนู้นอะไรอย่างเงี้ยมี feedback โจมตีเรากลับมาอย่างบ้าง
ส่วนตัวแบงค์เองมันยังไม่โดนครับ
ครับ
แล้วก็แบงค์ก็ไม่ได้คำนึงถึงตรงนี้ว่าเฮ้ยเราแชร์ไปแล้วเราจะโดนใครแบบ feedback มาหรือเปล่าเพราะว่าแบงค์ก็ทำหน้าที่คนไทยคนหนึ่งครับเราก็ รักในประเทศของเราและเราก็เป็นห่วงทุกๆชีวิตของพี่ๆแนวหน้าทุกๆคนนะครับแบงค์ก็ทำหน้าที่ของแบงค์
จริงๆแบงค์ได้เช็คโซเชียลของตัวเองบ้างไหมคะว่ายอด follow ลดต่างๆอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าบางคน อืม
ไม่ได้เช็คเลยครับเพราะว่าแบงค์รู้สึกอะไรแล้วเราอยากจะแชร์เราก็แชร์เลยเพื่อแบบว่าบอกข้อมูลเผื่อหลายๆคนที่แบบติดตามแบงค์แล้วแบบว่าไม่ได้รู้ข่าวก็จะได้อัปเดตไปพร้อมๆกันเนี่ยครับเราไม่ได้ห่วงว่าเฮ้ยงานเราจะลดไหมอะไรไหม
อืม อืม เออ
ไม่ครับเพราะว่าแบงค์ก็ทำงานอยู่ในประเทศเป็นหลักอยู่แล้วครับ
แล้วฐานแฟนคลับอะครับเรากังวลไหมครับว่ามันจะน้อยลงเพราะว่ามันมีหลากหลายของเราก็มีฐานแฟนคลับที่เป็นแบบอินเตอร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ครับแบงค์ไม่ได้ห่วงตรงนั้นนะครับเพราะว่า ทุกคนนะครับเนาะเราก็รักประเทศของเราเราก็เกิดที่นี่อย่างเงี้ยครับเรามีความภาคภูมิใจในที่เราเกิดมาอะไร
อืม
ผิดก็ว่าไปตามผิดอะไรถูกก็ว่าไปตามถูก
กับเรื่องงานล่ะครับมันส่งผลกระทบอะไรกับเราด้วยไหม
ไม่กระทบครับไม่กระทบอาจจะมีแค่งานด้วยความแบบเหตุการณ์นะสถานการณ์มันรุนแรงเงี้ยครับบางสถานที่ที่แบบเป็นวัดหลวงเขาก็อาจจะมองดูแล้วก็ลองคิดดูแล้วไตร่ตรองดูแล้วว่าเฮ้ยมันยังไม่เหมาะกับการจัดงานแล้วก็มีการเลื่อนไปอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ อย่างแถบอีสาน อย่างแถบอีสานใต้พี่แบงค์ไปกับทางวงไปเล่นงานบ่อยไหมคะแถบอีสานใต้
ไม่ค่อยบ่อยครับไม่ค่อยบ่อยก็มีไปแสดงบ้างครับแต่โดยส่วนมากแบงค์จะอยู่แถบภาคกลางอยู่แล้วครับ
อ๋อ อืม
แต่ว่าตอนนี้มี plan ที่จะไปแถวๆนั้นบ้างไหมครับตอนนี้งาน
ไม่มีไม่มีครับ
อ๋อถือว่าโชคดีไป
ใช่โชคดี
แต่เห็นบอกว่าที่งานที่มันเลื่อนเนี่ยก็คือแบบไม่ได้ยกเลิกกระทันหันใช่ไหมแบงค์
ก็กระทันหันนะครับ
อ๋อ
ใช่อย่างงานวันนี้ครับวันที่1ก็เหมือนเพิ่งจะ ยกเลิกไปเมื่อประมาณวันที่27ครับแต่ว่าก็เป็นการเลื่อนเป็นเคสแบบเลื่อนการจัดงานไป
อ๋อไม่ได้ cancel แค่เลื่อนการแสดงออกไป
แค่เลื่อน ครับ
อ๋อ
ใช่
เห็นว่าแบงค์มี plan จะไปต่างประเทศอย่างเงี้ยมันจะได้รับผลกระทบไหมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยหรือแบบกังวลอะไรไหม
ไม่กังวลครับเพราะว่าเดี๋ยวแบงค์ไปยุโรปครับไปยุโรปก็ทางนั้นก็ ไม่น่าจะมีอะไรก็ วันนี้ก็เพิ่งไปเดินเรื่องเอกสารเรื่องวีซ่าอะไรอย่างนี้มา
ผ่านยังครับ
เพิ่งไปยื่นวันนี้ครับ
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> จะไปเดือนเดี๋ยว <laughs> เดือนกันยานี้แล้ว
ไปเดือนกันยาใช่ไหมไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปร้องเพลงครับไปทำงานแบบแค่งานเดียวแล้วก็ได้พักผ่อนนิดๆหน่อยๆครับ
อืม
อันนี้ไปคนเดียวหรือไปทั้งวง
มีแบงค์มีพี่น้ำเพชรครับพี่บิ๊กแล้วก็พี่เต๋า
อ๋อ
ไปกัน4คนครับ
เป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะลิเกสู่โกอินเตอร์ถูกไหมครับ
ก็ประมาณนึงครับแต่ว่าแวะไปร้องเพลงเราไม่ได้แบบว่าไปแสดงลิเกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับถ้าไปก็อยากให้ไปทั้งคณะเลยนะครับไปโชว์จัดเต็ม
อ๋อ ก็ถือว่าสิ้นสุดคอนเสิร์ตที่ใกล้จะมาถึงแล้วก็ไปนั่นเลยใช่ไหมครับ คือเอาเพลงใหม่ไปให้เขาได้ฟังด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็จะได้ฟังเพลงใหม่กันด้วย
อ่ะสุดท้าย outing ของวงครั้งแรกด้วยไหมนะเป็นยังไงบ้าง
เป็นครั้งแรกครับกับการตั้งคณะศรราม น้ำเพชรมา 21 ปี
20 ปี
คือ outing เนี่ยมันเป็นการเปิดใจคุยทั้งหมด
เออ
recap ทุกอย่างที่ผ่านมาอะไรเงี้ยครับ
เออ
ก็ แบงก์ก็ตัดสินใจจัด outing คณะเอาทุกคนไปแบบไปพักผ่อนด้วยกันนะ มีอะไรก็มาคุยกัน ก็รู้สึกว่า ตัดสินใจถูกที่เราได้จัด outing เราเติบโตมาด้วยกันนะครับ ส่วนมากทุกคนน่ะเริ่มมาด้วยกันอยู่กันแบบพี่แบบน้อง
อืม
มันก็จะมีการทำงานเนาะการทำงานที่บางครั้งก็พอต่างคนต่างโตขึ้น ก็จะมีความคิดเป็นของตัวเอง มีความรู้สึกเป็นของตัวเอง เรื่องบางเรื่องก็เลือกที่จะเก็บไม่เลือกไม่คุยกัน
อือฮึ
เรื่องเล็กเรื่องน้อยมันก็สะสมมาเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เชื่อว่าทุกคนนะครับ ทุกๆที่ทำงานนะครับ มันจะต้องมีเรื่องที่ ค้างคาใจกันกับเพื่อนร่วมงาน
อืม
มันเป็นเรื่อง
ปกติ
ธรรมดาไม่เชื่อว่าที่ไหนจะไม่มีนะครับ
อืม อืม
แต่ทุกอย่างมันจะเคลียร์ได้ด้วยการที่เราพูดคุยและเคลียร์ใจกัน
อืม เป็นทริปมีน้ำตาไหมคะ
มีน้ำตาไหม ถ้าถามแบงค์แบงค์เองไม่มีครับ ไม่มีแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันแบบอยู่ข้างในใช่ครับ มันเหมือนแบบเฮ้ยมันได้ปลดล็อกอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่พี่ๆบอกแหละว่าแบงค์เป็นหัวหน้าที่ไม่พูดชอบเงียบ แต่ว่า outing เนี้ยเป็นครั้งแรกเลยที่แบงค์จะแบบปลดล็อกตัวเองว่า วันเนี้ยพูดนู่นนั่นนี่ปัญหาตรงนั้นตรงนี้อย่างนี้อย่างนั้น และต่อจากนี้จะไม่เงียบแล้ว
อ๋อแสดงว่า
มีอะไรก็จะขอพูดเลย
ทุกคนได้เปิดใจแบบหมดเปลือกกับเราด้วยถึงมีปัญหาอะไรก็มีการมาปรึกษาเราแบบโดยตรงเลยทุกคนได้รับรู้หมดเลยทั้งวง
อ๋อ
ก็ประมาณนั้นครับแล้วก็
แล้วส่วนมาก ที่มีปัญหาคือเราเงียบใช่ไหม
เช่นเรื่องอะไร
อย่างเช่นแบบ มันก็อย่างเรื่องแบบเฮ้ยแต่งตัวช้าอะไรอย่างเงี้ย มันมีมาตั้งแต่สมัยแบบ คุณพ่ออยู่แล้วใช่ทุกคนแบบแต่งตัวช้า
มานานอ่า
ก็เป็นแบบนี้มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนเราแบบ ก็มีก่อนหน้านี้ก็มีคุยกันมาบ้างแล้วนะ แต่ว่า outing อ่ะมันเหมือนเป็นการแบบ ทุกอย่างเป็นการขอความร่วมมือ แบบพูดแบบ ขอความร่วมมือนะถ้าเราเป็นแบบเนี้ยมันจะดีมากเลยนะ มันลิเกมก็จะเลิกเร็วขึ้น ใช่ครับ ก็คือเอาเหตุผลพูดทุกอย่างแล้วสิ่งที่แบงค์พูดอ่ะมันคือเรื่องจริงทั้งหมด ถ้าใครแบบอยากจะแบบ แนะนำอะไรหรือมีอะไรอ่ะสามารถแบบแสดงความคิดเห็นได้เลย แล้วเราก็มาตกลงร่วมกันอย่างเช่นวันหยุดงานนะครับ ก็มีเสนอมาว่า จะแบบขอหยุดแบบนี้ได้ไหม2 วันในทุกๆเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คุยกันก็สรุปที่ว่าเอาแบบนี้เดือนกันยาตั้งแต่ วันที่ 9 จนถึงสิ้นเดือน เป็นวันพักที่ทุกคนจะไปไหนก็ได้อะไรเงี้ยก็ตกลงร่วมกันทุกคนก็โอเค ใช่ประมาณนี้อันคร่าว
มันทำให้การทำงานบรรยากาศมันดีขึ้น
ๆดีขึ้นครับดีขึ้นทุกคนแบบว่า แบบ คือสนิทกันมากขึ้นแล้วเราอยู่กันแบบพี่น้องจริงๆคำว่าพี่น้องมันต้องคุยได้หมดทุกเรื่องใช่ครับคุยได้หมดทุกเรื่อง มันดีอะครับใช่แล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศการทำงานทุกคนก็จะทำงานสนุกมากขึ้น
ได้ปลดปล่อยความรู้สึกด้วยลงทุนไปเยอะไหมครับสำหรับ outing ครั้งแรกครั้งนี้
<laughs> ก็จัด
ใช่
outing ก็ประมาณ200,000ครับใช่ครับก็ใช่ก็
โอ้ย
มันก็คุ้มนะครับกับแบบอะไรประมาณ
กับสิ่งที่ได้พูดคุยกัน
ใช่มันมีความสุข
มันได้ผล มันได้ผลตลอดใช่ไหมไม่ใช่แบบพอเวลาผ่านไปแล้วทุกอย่างมันก็จะแบบกลับ
คือเราจัด outing เพื่อความยั่งยืนในการทำงานและก็เพื่อคุณภาพของงานในทุกๆคืนครับแล้วก็พูดในสิ่งที่เราเป็นหัวหน้าคณะเราต้องการอะไร และทุกคนจะต้องทำแบบไหนยังไงอะไรเงี้ยครับก็คือแบบ ชี้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครเถียงอะไรได้เลย
ปีหน้าน้องๆเตรียมตัวอยากจะให้มีอีกหนึ่งรอบไหมครับ
ก็มีครับแต่ว่าปีหน้าเราก็จะเป็นการปาร์ตี้แล้วเราจะไม่มีเรื่องเครียดอะไรทั้งสิ้นแล้วครับก็เป็นการปาร์ตี้พักผ่อนของคณะแบบทุกคนมาแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ ไปจะเที่ยวกับครอบครัวอะไรก็
ก็ตามสบาย
ตามสบายเลยเต็มที่
โอเคครับ
โอเค มีวันหยุดด้วย
ใช่ครับ
โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ insert ค่ะอินค่ะ
โอเคครับโอเคครับ
ค่ะ